เจมส์ มิลเนอร์ดาวเตะลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจหลังต้นสังกัดเปิดบ้านเสมอเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดแต่พอใจที่ทีมเก็บคลีนชีตได้ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจมส์ มิลเนอร์แข้งสารพัดประโยชน์มากประสบการณ์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลยอมรับสนามแอนฟิลด์มีส่วนทำให้หงส์แดงเสมอสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ศูนย์ต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาพร้อมกระตุ้นให้เพื่อนร่วมทีมรวมใจกันสู้ต่อไปการเก็บคลีนชีตได้ถือเป็นเรื่องที่ดีมิลเนอร์กล่าวว่าเราต้องการชนะเกมในบ้านเสมอเรารู้ดีถึงสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้สิ่งต่างๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเราต้องรวมใจกันและทำงานหนักมันเป็นเกมที่ยากเพราะเป็นการเจอกันของสองทีมที่ไม่ได้เล่นดีที่สุดในตอนนี้นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องการชนะการต่อสู้นี้แต่สนามก็ไม่ได้ทำให้เราเล่นง่ายอย่างที่เราต้องการเมื่อคุณอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากและช่วงเวลาที่ยากของทีมผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องรวมใจกันและต่อสู้เพื่อคลีนชีตเหล่านั้นและนั่นคือจุดเริ่มต้น